สวัสดี สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็วันนี้เสร็จตามภารกิจตามเป้าหมายนะครับ เห็นด้านข้างนี้นะครับ ก็เป็นแถวเป็นแนวนะ สะอาดสะอ้านนะครับ มองไปก็นะ พยายามทำความสะอาดหลังจากเลิกงานนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็เสร็จภารกิจตามเป้าหมายไปอีก 1 วันนะครับ อันนี้เป็นไม้ยูคาที่เราเตรียมที่จะทำหลักเป๊ก แล้วก็เดี๋ยวจะค้ำยันเสานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้างานก็ซ้ายขวานะ ก็ให้แลดูให้เป็นความสะอาดนะครับ พยายามนะทำความสะอาดหน้างานให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ ก็นี่คือภารกิจนะ 1 วันของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการเทนะครับว่าจุดไหนอะไร อันนี้ก็เริ่มเทแล้วเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะตึงเชือกแล้วก็ดิ่งเสาเนี่ยครับ หาจุด center แล้วว่าจุดศูนย์กลาง แล้วก็ทำการก่อบล็อกเหมือนแบบเนี่ย ตัวอย่างเหมือนแบบนี้ครับผม เนี่ยจะก่อบล็อกขึ้นมาแบบนี้มันจะได้ทำงานง่าย จะได้สะอาดนะครับ เพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับ กับปิดท้ายคลิปด้วยภาพนะครับ บ้านที่เรียงรายกันไปแบบนี้ สวัสดีครับผม